ท้าทายศึกชิงเจ้ายุทธภพเตินเดินตรงนี้นะคะโหเห็นชุดเท่ๆไหมนี่เลยเราจะได้เต็มชุดคาราเบลเต็มคาราเบลเลยนะคะ <laughs> ก็เราจะได้ยังไงนะคะ ก็ง่ายๆเลยก็คือให้เรานะคะ กดรับไอ้นี้กับกดรับไปก่อนนะคะ แล้วก็มันจะอยู่หน้านี้ใช่ไหมทุกคนจะได้โดยการสะสมเหรียญนะคะแลกรับ นะคะ หรือถ้าใครเป็นสายเติมนะคะ ก็สามารถเติม UC ครบ 600 UC นะคะ จะได้รับกระเป๋าสะพายผู้เฒ่าเต่าใส่เฟี้ยวๆไปอวดเพื่อนกันเลยนะคะ แต่อันนี้นะคะคือทุกคนจะต้องทำกิจกรรม ท้าทายรายวันกับท้าทายประจำนะคะ ท้าทายรายวันมีอะไรบ้างนะคะ ดูมีกำจัดศัตรู1คนในโหมดนะคะ Battle Royale นะคะ โอ้โห ง่ายๆเลยนะคะอ่ะเราก็กดท้าทายก็ได้นะคะ แล้วก็อันที่2ก็จะเป็นสะสมพลังคิถึง 100 แต้มรวม 1 ครั้งในโหมดทีม Dragon Ball Super และลองมาดูคำถามอื่นๆนะคะ ทุกคนก็ทำตามนี้เลยนะคะ อ่านเป็นตัวอย่างให้ทุกคนฟังเฉยๆนะคะ และอีกหนึ่งกิจกรรมนี่ท้าทายประจำอันนี้ก็เขาก็จะบอกว่าชนะ 3 แมตช์ใน Battle Royale Dragon Ball Super นั่นเองนะคะ โอ้ก็ชนะไป 3 ครั้ง และก็ อัญเชิญเซนรอน 2 ครั้งในโหมด Team Dragon Ball Super อันนี้ก็คือเป็นคำถามเขาเรียกว่ากิจกรรมท้าทายนั่นเองนะคะ ก็ทุกคนก็ไปทำกิจกรรม แล้วก็จะได้นะคะ เป็นชุดผู้เฒ่าเต่าถาวรฟรีหน้าตาเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวให้ดูแทนแทนเดิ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 นผู้เฒ่าเต่ามาแล้วนะครับผมใส่แว่นต่อด้วยเนาะ <laughs> ผู้เฒ่าเต่ามาแล้ว <laughs> นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่แต่ถ้าทุกคนอยากได้เป็นกระเป๋านี้นะคะ ทุกคนก็ต้องเติม 600 UC นะคะ เพื่อได้กระเป๋าผู้เฒ่าเต่ามา